สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแหม่มมาอยู่ที่ปั๊มบางจากนะคะคุณผู้ชม เราเอารถของคุณพ่อนะคะไปล้างอยู่ตรงด้านนู้นนะคะ ฝั่งด้านนี้เขาก็จะมีสหกรณ์การเกษตรเมืองนครราชสีมาจำกัดนะคะ แล้วแหม่มก็แวะมาทานข้าวที่ร้าน ครัวแซ่บสะอื้นนะคะส้มตำแอนยำ กะเพราตามสั่งนะคะ แต่ว่าร้านเนี่ยเขาจะเปิดที่เวลาประมาณ 11 โมงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูป้ายเขาก่อนดีกว่า ตอนนี้โคราชอากาศหนาวมากนะคะ โอ้โห เย็นเลยอะลมก็แรงนะคะ ส้มตำแอนข้าวกระเพรา เปิด 11 ถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ เปิด 11 ถึง 3 ทุ่มครึ่ง ที่ร้านครัวแซ่บสะอื้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทางร้านเขาแจ้งว่า ถ้าเราจะเอาไส้ย่างก็ได้นะคะ ไส้ย่างจะได้เมนูแรกเลยก็คือ 15 นาทีได้ค่ะ โอ้โฮ หนาวมาก หนาวมากๆเลยนะคะ นี่นะคะที่ร้าน ครัวแซ่บสะอื้น มีไอศกรีมด้วยนะคะ แต่ตอนนี้น่าจะทานไม่ไหวนะคะ หนาวจริงๆ ครัวแซ่บสะอื้นเขามีป้ายบอกว่ารบกวนไรเดอร์ที่มารับสินค้าทุกท่าน หยิบออเดอร์ตามเลขออเดอร์ของพี่เองนะคะ ป้องกันการหยิบส่งผิดของน้องๆ และการยื่นของร่วงหล่นจากมือ ถ้ามาถึงร้านรอนานเกิน 15 นาทีไรเดอร์ทวงถามได้เลยนะคะ พี่ๆมาถึงร้านหาที่นั่งร่มๆ นั่งรอได้ทุกจุดนะคะ เมนูน้ำตับโคราช ใช้เวลาทอด 10-15 นาทีนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆไรเดอร์ทุกท่าน นี่มีป้ายน่ารักๆนะคะ เป็นการสื่อสารจากทางร้านนะคะ ถึงพี่ๆไรเดอร์นะคะ ที่เป็นคนกลางในการส่งเสริมให้ร้านเนี่ยมีลูกค้ามากขึ้นด้วย โอ้โฮ แบบคิดว่าดอกปลอมนะตอนแรกนี่เป็นดอกไม้จริง สวยจังเลยค่ะ
สั่งได้เลย
เราให้สั่งเลย <laughs> อ๋อพี่นัทไปนั่งสั่งอาหารแล้วนะคะ
ลูกค้าจะมีไส้ย่างนะครับแล้วก็ข้าว
แล้วก็ดอกไม้ อุ๊ย ดอกไม้สวยมากๆเลย
ลาบครับ น้ำตกคอหมูลาบหมูลาบไก่นะ ถ้าเมนูแนะนำทางร้านเราขึ้นชื่อเลยก็จะมีเป็นยำแซลมอนตำแซลมอนนะที่ดูเพราะว่าแซลมอนร้านเราจะรับประทานร้อน
อืม พี่นัทจัดไปสิ พี่นัทชอบกินแซลมอน มีมุมถ่ายรูปด้วยน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าพี่นัทสั่งเมนูอะไร นัทสั่งเมนูอะไรหรือเปล่าไหนเลือกอย่างไหนขอเลือกหน่อย
อืม อยากทานอะไร
โอ้ยอากาศเย็นมากเลยเนาะเดี๋ยวมาขอเลือกก่อน
เขามีแพตรงนั้น
แพอะไรคะ
น้ำ น้ำใสแพ
แค่น้ำครับ
อ๋อแพน้ำ
ไปถ่ายรูปไปอะไรได้นะพี่แต่ว่าถ้านั่งผมไม่แนะนำมันหนาวตอนนี้
หนาว <laughs> เมื่อกี้ลงไปแล้วก็ต้องขึ้นมา
โอ้ย <laughs> หนาวจริงอ่ะเดี๋ยวนะพี่เลือกเมนูก่อน
ไม่ไหว
เราต้องเอาแบบซดน้ำด้วยพี่นัทค่ะเพราะว่าอากาศหนาวเนาะ
อืม แล้วก็มีอยู่นะ
ถ้าสดน้ำก็จะมีเป็นต้มจืดเต้าหู้หมูสับต้มแซ่บกระดูกอ่อนแล้วก็จะมีต้มยำรวมนะ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อืม
แต่เมนูที่อยากแนะนำเลยจะเป็นแซลมอนพี่เพราะแซลมอนมันสด
แซลมอน
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
เอา
ต้ม
นะครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ
แซ่บนะ อืมแม่ดูกันหนึ่งดูเมนูก่อน
ไหนขอดูเมนูหน่อยค่ะ แล้วก็ต้องเป็นเมื่อกี้เราเอาไส้เราเนาะ เมื่อกี้เราสั่งเป็นไส้แล้ว
พวกไอ้พวกยำสามกรอบอะไรไม่มีเนี่ย
น้ำสามกรอบไม่มีนะครับ
ชอบรสชาติมันเปรี้ยว
ไม่มี
ถ้าเกิดว่าชอบเปรี้ยวๆนะพี่เป็นในนี่ก็ได้นะพี่น้ำตกคอหมูน้ำตก
ๆอ่าเอาน้ำตกคอหมู
น้ำตกคอหมู
เขามีนี่ด้วยนะพี่นัทข้าวกระเพราน้ำตับ
อะไร ไม่เคยทานอ๋อนี่ผสมน้ำตับ
กะเพราน้ำตับใช่ข้าวกะเพราน้ำตับข้าวกะเพราหมูสับเดี๋ยวดูก่อน ข้าวกะเพราหมูสามชั้นทอดนี่ไงเป็นข้าวกะเพรา
อืม
ก็สั่งเป็นอาหารตามสั่งด้วยก็ได้แล้วแต่
อืม
สั่งถ้าอย่างนั้นเอาข้าวสวยออกก่อนนะครับพี่เดี๋ยวพี่อยากได้เป็นอาหารตามสั่ง
ไม่ไม่กินได้หมดเลยเพราะว่าเขาหิวแล้วไงตอนนี้เขาหิวแล้ว
กินเยอะ <laughs> กินได้หมด
ใช่ครับ ข้าวกะเพราหมูสับข้าวกะเพราน้ำตับข้าวกะเพราหมูสามชั้นทอดข้าวกะเพรากุ้งหมูสับข้าวไข่เจียว โอ้โฮพี่นัทเอาอะไรแล้วอะคะตอนนี้
พี่เอาคอหมูย่าง แล้วอะไรอีกนะ
ตอน
มีคอหมูย่างมี
ต้มยำ
นี้ลูกค้า
ต้มยำกระดูกเอ๊ยมีต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ใช่ครับตอนนี้ลูกค้าจะมีไส้ย่างหนึ่งต้มแซ่บกระดูกอ่อนหนึ่งน้ำตกคอหมูย่างหนึ่งแล้วก็ข้าวสวยสองจานครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเอาข้าวของเราด้วยดีกว่า พี่เอานี่เลยค่ะเมนูแนะนำขอแนะนำตัวเองปกติเราทอดกินเองก็ลำบากอยู่แล้วมันแตกไง
อะไรอ่ะ
อันนี้อะข้าวกะเพราน้ำตับ
เอาข้าวกับเพราน้ำตก
โอ้โห
ใช่ค่ะจัดมาเลย ปกติเราก็กินน้ำตับอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า เราไม่เคยกินแบบกะเพรา กินแบบทอดเฉยๆ
แต่ขายดีนะพี่กะเพราน้ำตก
เนาะโอเคต้องลองนะคะมาที่ร้านนี้ต้องลองได้แล้วแต่เดี๋ยวดูอันนี้อะไรคะ
หมูยอก็น่านะ เอา หมูยอด้วย
หมูยอทอดนะครับ
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้
อาแค่นี้ก่อนนะคะ
กินไม่หมด
ตอนนี้นะคะเราก็ได้สั่งเมนูอาหารที่หลากหลายแล้วนะคะคุณผู้ชม มีต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ มีคอหมูย่างใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนมีคอหมูย่างแล้วอะไรอีกคะ แล้วแบบเอาแบบก็เอาข้าวกระเพราน้ำตับนะคะ แล้วก็สั่งข้าวสวย พี่นัทข้าวสวยพี่นัทเอา2จานไปเลยแล้วกัน เพราะว่าแหม่มกินกะเพราแล้วถูกไหม
ได้ครับ
แล้วพี่นัทสั่งอะไรอีกอย่าง
อืมหมดแล้วแค่นี้ไอ
แล้วก็ไอ้นี้เนาะหมูยอทอด
อ่า
แล้วพี่นัทได้สั่งไอ้อะไรนะน้ำตกอะไรปะคะ
ไม่ได้สั่งอ่ะสั่งแต่คอหมู
อ๋อ สั่งแต่คอหมูนะคะ เราอยู่กันที่ร้านครัวแซ่บสะอื้นนะคะ
ไหน ไหน
ครัวแซ่บสะอื้น
ไหนแซลมอนที่เขานำเสนอคือ
แนะนำใช่ไหม อยู่ตรงไหนล่ะ
เนี่ยแหละครับ
ใช่ละอันนี้ยำแซลมอนกุ้งสด
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ตำ นี่มันตำค่ะตำ
อ๋อ ตำแซลมอนเนาะ
เขาเป็นยำ
อ่ะ พี่นัทดู
ยำแซลมอน
มาล้างรถให้คุณพ่อแล้วก็เจอร้านค่ะเจอร้านอาหาร
เจอแล้วค่ะ
เมนูอะไรคะ โอ้ 250 บาทสำหรับยำแซลมอนนะคะ ยำแซลมอน แต่ว่าแบบอะแบบไม่เคยทานเลยแซลมอนอะแบบไม่ใช่สายแซลมอนนะคะ แต่พี่นัทก็จะแบบเป็นกินกับอะไรนะซูชิเหรอ
ใช่ครับ
ประมาณนั้น แต่ยำแบบจัดเต็มนี่ก็ไม่เคยใช่ไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเนาะ นี่นะคะจะมีที่นั่งแบบให้เราถ่ายรูปได้สวยๆ กลางคืนก็คงจะสวยมากๆเลยนะคะ มีซุ้มดอกไม้ โอ้โฮสวยมาก มีซุ้มดอกไม้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาชมตรงนี้ดีกว่า เขาก็จะมีขุดสระไว้นะคะ มีขุดสระ โอ้โฮ มีไปนั่งทานตรงด้านนู้นได้ด้วยนี่ค่ะ เนี่ยเราอยากจะไปนั่งทานตรงนู้นก็ได้นะคะเนี่ยมีสระ วิวสวยมากๆเลย แล้วเขาก็จะมี อะไรนะ ให้เราเล่นด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นดีกว่า มีดอกไม้สวยๆ เราอยู่กันที่ร้านครัวแซ่บสะอื้นนะคะคุณผู้ชม แบบอยู่ในปั๊มบางจากนะคะเนี่ยเขามีที่นั่งให้นั่งเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเดินมาทางนี้ก่อน เดินมาทางนี้ก่อน มีเรือด้วยนะคะ มีนั่งเรือได้ด้วย อุ๊ย สวยจังเลย นี่นะคะ ห้องน้ำมีอยู่ตรงนี้ อยู่ในปั๊มบางจากนะคะ ในตัวเมืองโคราชนะคะ เดี๋ยวแมมเดินไปตรงนั้นดีกว่า แต่ว่าแมมไม่ได้มานั่งตรงนี้นะ อุ๊ย จะลื่นไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเดินไปทางนู้นนะคะ หนาวมาก ว้าว เขามานั่งกินตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย สุดยอดเลย แต่พี่นัทนั่งตรงนู้นนะคะ แต่นั่งตรงนี้จะเย็นนะคะคุณผู้ชมค่ะ จะรู้สึกว่าเย็นมากเลย เพราะว่าเป็นไม้ไผ่อะ เป็นไม้ไผ่ เนี่ยบรรยากาศเขาดีดี เนี่ยนะคะ โอ้โฮ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านครัวแซ่บสะอื้นนะคะ ในตัวเมืองโคราชบ้านเองนะคะ แบบเอารถของคุณพ่อมาล้างนะคะ แล้วก็มาทานข้าวที่ร้านนี้ด้วย แบบเอารถมาล้างอยู่ในปั๊มน้ำมันค่ะ <laughs> โอ๊ยซื้อกลับมาด้วยเขามีแต่ส้มตำนี่ขึ้นมาข้างบนก่อน เดี๋ยวต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า แบบมาตากแดดดีกว่ารู้สึกหนาวมากเลยอ่ะ เนี่ยวิวสวยมากเลย อันนี้ด้านหลังร้านเขานะจ๊ะ ด้านหลังร้านเขาจะเป็นแบบว่าคนที่มานั่งตรงนี้ก็ได้เป็นแบบว่า เหมือนแพ นั่งบนแพ ตรงนู้นก็นั่งได้นะคะ โอ้โฮสวยมาก เนี่ยนั่งรอบๆร้านเขาได้เลยอยู่ในปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราได้เมนูอาหารหรือยังนะคะอะเดี๋ยวพามาดูดอกไม้ตรงนี้ดีกว่า นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีตรงนี้นะคะ มีข้าวเกรียบแบบ โคราชบ้านเองแท้ๆเลย นี่ดอกไม้สวยๆ มีดอกไม้สวยๆ โอ้โฮ นี่มุมถ่ายรูปครัวแซ่บสะอื้น โอ๊ยแดดออกแล้วดีใจจังเลย นี่ครัวแซ่บสะอื้นนะคะ อยู่ตรงนี้เนี่ย ใช่ ซุ้มสวยใช่ค่ะ ซุ้มสวยมากๆ อุ๊ยนี่ตรงนี้ก็นอนได้ นอนถ่ายรูปตรง นั่งถ่ายรูปตรงไอ้เนี้ยสวย เขาเป็นแบบมุมถ่ายรูปเลย แต่ว่าแหม่มกับพี่นัทน่าจะเป็นลูกค้าคนแรกของร้านวันนี้นะคะ นี่พี่นัทนั่งอยู่ตรงนั้น จริงๆเขาเป็นปั๊มน้ำมันนะ เขาเป็นปั๊มน้ำมัน เนี่ยพี่นัทนั่งอยู่ตรงนี้ โอ้โฮลมแรงมากๆเลยนะเนี่ย เนี่ยจริงๆเราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน ปั๊มบางจากค่ะ นี่เดี๋ยวแหม่มมารับแดดก่อนแหม่มมารับแดด เอารถพ่อมาล้างนะจ๊ะ เอารถพ่อมาล้างอยู่ ร้านล้างรถอยู่ฝั่งตรงข้ามนู้นนะคะ นี่เขาก็จะเป็นสหกรณ์การเกษตรเมืองนครราชสีมา นี่ซุ้ม นี่ร้านของเขามีต้นไม้ใหญ่มากสวยจังเลย นี่ร้านเขาสวยมาก นี่นะคะ นี่น้องกำลังย่างไส้ เดี๋ยวมาสัมผัสความอุ่นของเตาดีกว่า ขอมาสัมผัสความอุ่นของเตาหน่อยนะครับ
ครับผม
นี่ก็จะเป็นไส้ย่างนะคะ ร้อนๆเลย
ฮะ
อุ้ยหนาวจัง
เสียบแล้วเนี่ย
นี่นะคะ เราสั่งเป็นไส้ย่างแล้วก็คอหมูย่างนะคะ อ๋อเขายังชั่วหน่อยอุ่นๆ ซุ้มไม้ไผ่ลองถามดู <laughs> โอ้ไม่รู้เท่าไหร่โอ้อันใหญ่นะนี่อันนี้ของเขาอันใหญ่อ่ะ เนี่ยมาดูไส้ย่างเราจะกินไส้ย่างแล้ววันนี้ ของพี่เอาสุกเลยนะจ๊ะรอได้ ไส้ย่างร้อนๆกับอากาศหนาวๆของโคราชบ้านเองวันนี้ นี่ รอไส้ย่างก่อน โอ้ยป้ายร่วงออก
อ่ะเห็นไหม
<laughs>